สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมและในตอนนี้คุณก็อยู่กันในเกม World of Tank Blitz ซีซั่น3ฮะสำหรับวันนี้นะสำหรับคลิปนี้นะเราก็จะมาพูดถึงเกี่ยวกับแนวทางการเล่น Alpenstadt เป็นแบบที่เรียกได้ว่าก็เล่นได้อยู่นะฮะระหว่างรอผู้เล่นเข้ามานี่เราดูก่อนเลยนะว่าเราเล่นตรงไหนได้บ้างนะฮะซึ่งส่วนใหญ่แล้วก็จะไปเล่นทางด้านข้างบนกันนะฮะก็คือโทนตรงเนินบนเขานะตรงรางรถไฟนั่นเองนะฮะตรงนี้แล้วส่วนใหญ่ก็จะเป็น medium tank light tank ส่วน TD ก็เล่นตรงนี้ฮะแถวนี้เลยฮะแถวนี้ไว้ก่อนนะเพราะว่าหรือไม่ก็ไปเล่นตรงนี้ฮะได้อยู่ TD นะฮะส่วน medium tank light tank ก็ต้องมีสักคันหนึงไปอยู่ตรงนี้ฮะไป spot ให้เพื่อนว่ามันมีคันไหนบ้างที่ผ่านตรงนี้ได้ฮะแล้วอีกคันหนึงก็ไปเล่นแถวนี้ก็ได้ฮะถ้าเพื่อนเราคันนี้โดนชาร์จอยู่แถวๆนี้ก็ TD ก็คอยยิงให้ได้อยู่ตรงนี้นะฮะถ้ายิงปุ๊บแล้วเขายังชาร์จอีกMT ที่ซุ่มอยู่ตรงนี้ก็ค่อยไปเติมเพื่อนช่วยเพื่อนนั่นเองแค่นั้นเองฮะ Heavy ก็ส่วนใหญ่ก็จะไปเล่นทางนี้กันนะฮะแต่ว่าตรงจุด spot ฝั่งนู้นเนี่ยมันอันตรายหน่อยเพราะว่าถ้า Heavy ฝั่งนั้นไม่มาอยู่ตรงนี้นะฮะก็จะโดน Heavy ฝั่งผมเนี่ยยิงฟรีเลยฮะเพราะว่าจุด spot ตรงนี้มันอันตรายฮะเพราะว่ามันจุดปิดมันไม่มีเท่าไหร่นะฮะฝั่งตรงนี้สามารถยิงเราได้นะคนที่ซุ่มอยู่ตรงนี้ไง Heavy ที่มาตรงนี้ก็ยิงได้ครับผมหมดแล้วแหละมีแค่นี้แหละนะฮะส่วนนี้ก็ผมเล่นกับอีกคนนึงนะฮะสังเกตได้เลยนะว่าฝั่งเรามี light tank ก็จริงแต่ว่าเพื่อนเราผมไม่แน่ใจว่าเขาเล่นเป็นหรือเปล่านะนี่เลยฮะนี่แหละจุด spot ตรงนี้แหละฮะเราก็จะสามารถมองเห็นตรงนี้นะฮะผมแล้วก็ฝั่งนั้นก็มีจุด spot อยู่เหมือนกันก็คือโขดหินก้อนนี้เลยฮะโขดหินตรงนี้เลยแต่ว่ามันจะเสี่ยงที่ว่ามันจะโดน Heavy เนี่ย Heavy เรากำลังเดินทางไปถ้า Heavy ถึงตรงนี้ปุ๊บก็จะสามารถยิงด้านข้างของก้อนหินต้นตรงนี้ได้นะครับผมและเผอิญเป็น Hellcat ด้วยที่มา spot นะฮะเขาก็เลยไม่เห็นผม ผมก็เลยได้ยิงฟรีไปประมาณเม็ด2เม็ดนี่แหละนะฮะแล้วเพื่อนเราก็กระหน่ำโหมกระหน่ำลุมเขา <laughs> จริงๆแล้วจุดนี้ควรจะเป็น medium tank ฝั่งนั้นซะมากกว่านะฮะแต่ medium tank ฝั่งนั้นเขาทำอะไรฮะผมก็ไม่รู้เหมือนกันแทนที่ฝั่งเนี่ยก็ Hellcat โดนยิงฟรีเลยนะครับผม เรียบร้อยฮะเสร็จไป ตอนนี้คือ KV2 กำลังจะไปหา VK ฮะตอนนี้ผมก็พยายามดูสถานการณ์แล้วก็ เล็ง VK ฮะ จำได้ว่า VK ยังไม่ยิงฮะผมก็เลย มีการหลบโยกหลบนิดหน่อย <laughs> ตอนนี้เขายิงไปแล้วนี่ไงฮะเห็นไหมฮะตรงนี้จะเป็นจุดอันตรายทันทีนะผมโซนเนี่ยเพื่อนเราเนี่ย Heavy ฝั่งเราเล่นเป็นนะฮะแต่ว่า Heavy ฝั่งนั้นนะสิทำไมคุณไม่มาตรงนี้เพื่อปิดช่องโหว่ตรงนี้ให้เพื่อนนะฮะ Hellcat น่าจะรอดอยู่นะฮะHellcat น่าจะซุ่มตรงนี้ได้อยู่เพราะว่าด้านข้างตรงนี้ก็คงจะยิงไม่ได้ถ้า Heavy ฝั่งนั้นมาตรงนี้ไงตอนนี้ก็เรียกได้ว่ารอฮะรอ reload รอสถานการณ์รอ support นั่นเองเพราะว่าผมเล่น medium tank ไงต้องรอให้กระสุนสักครบเลยนะ ประเด็นคือซูร้อยเขาจะไปเล่นตรงนั้นทำไมฮะ <laughs> ถ้าโดนผมยิง2นัดเมื่อกี้นี่โอ้โหเรียบร้อยเลยนะตอนนี้คือฝั่งผมนะเพื่อนผมจัดการ Heavy ฝั่งนั้นได้แล้วเพราะว่า Heavy 2คันไงแล้วก็ TD support อีกคันหนึ่งไงก็เรียบร้อยฮะ Heavy ที่อยู่ตรงนี้เมื่อกี้ล่ะตายไปแล้วฮะเดี้ยงแล้ว <laughs> ตอนนี้ก็เหลือแค่4คันที่อยู่ตรงนี้แถวนี้เลยครับผมนั่นไงชัดเจนนะฮะ คันนี้ยืนให้ผมยิงฟรีนี่ผมก็งงเลย จัดไปฮะ 485 ครึ่งหลอดเลยฮะครึ่งเกือบครึ่งน่ะ ตอนนี้คือผมบอกเริ่มโจมตีแล้วเพราะว่าฝั่งนั้นเหลือแค่4นะฮะ เหลือแค่4เองแล้วก็เพื่อนเราก็เริ่มชาร์จแล้วฮะทยอยชาร์จกันแล้วนะครับผม จัดไปฮะ อันนี้ก็คงจะไม่มีอะไรแล้วก็น่าจะจบเกมแล้วแหละ เป็นยังไงกันบ้างนะสำหรับ map Alpenstadt นะฮะก็เรียกได้ว่าจุดเล่นมันมีนะครับผมจุดเล่นถ้าเรารู้จุดยุทธศาสตร์สภาพแวดล้อมนี่เราก็ได้เปรียบไปแล้วครึ่งหนึ่งนะครับผมก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับคนไทยเลยนะครับผมก็หวังว่าคนไทยจะเล่นเป็นเยอะขึ้นนะครับผม rate per rate win ผมคิดว่าก็จะได้เด้งขึ้นด้วย <laughs> ไม่ใช่อะไรหรอกนะ <laughs> โอเคสำหรับคลิปนี้ก็พอเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผมหากใครชอบกดไลค์กดแชร์และกดติดตามกันเอาไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับบ๊ายบาย สวัสดีครับผม